หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับความงามของฝนดาวตกแต่คุณรู้ไหมว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เรามีโอกาสได้ชมฝนดาวตกโอไรออนิดส์ซึ่งเป็นหนึ่งในฝนดาวตกที่สวยงามและสามารถเห็นได้ชัดเจนโดยใช้ตาเปล่าแต่คุณรู้ไหมว่าทำไมฝนดาวตกนี้ถึงเกิดขึ้นและทำไมมันถึงเป็นที่น่าสนใจของนักดาราศาสตร์ทั่วโลก มาพบคำตอบกันเลย ในคืนสำคัญนี้หากสภาพอากาศดีและไม่มีเมฆหรือฝนคุณสามารถเห็นฝนดาวตกโอไรออนิดส์ได้ทั่วประเทศไทยด้วยอัตราการตกที่คาดการไว้สูงสุดถึง ยี่สิบ ดวงต่อชั่วโมงนี่คือโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติและดาราศาสตร์ที่จะได้ชมปรากฏการณ์ที่สวยงามและน่าตื่นเต้นนี้ นายสุภฤกษ์ คฤหานนท์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติอธิบายว่าฝนดาวตกโอไรออนิดส์เกิดขึ้นทุกปีในช่วง สอง ตุลาคมถึง เจ็ด พฤศจิกายนเมื่อโลกของเราตัดผ่านเส้นทางการโคจรของดาวหางฮัลเลย์ หนึ่ง พี แฮลีซึ่งทิ้งเศษฝุ่นและวัตถุขนาดเล็กลงมาบนบรรยากาศของโลกการเสียดสีระหว่างวัตถุเหล่านี้กับชั้นบรรยากาศสร้างความสวยงามที่เราเรียกว่าฝนดาวตก สำหรับการชมฝนดาวตกครั้งนี้แนะนำให้หาสถานที่ที่มืดสนิทและห่างไกลจากแสงเมืองเพื่อให้ได้ชมความสวยงามของฝนดาวตกอย่างเต็มที่แม้ว่าอัตราการตกจะไม่สูงมาก แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ชมปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งนี้ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการสังเกตการณ์คือหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเมื่อกลุ่มดาวนายพรานปรากฏบริเวณกลางท้องฟ้าทำให้เราสามารถเห็นฝนดาวตกได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่คุณคิดไหมว่าทำไมฝนดาวตกบางชนิดก็สามารถเห็นได้ดีกว่าบางชนิดและทำไมนักดาราศาสตร์ถึงให้ความสำคัญกับปรากฏการณ์นี้มากมาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ